ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันอังคารของสัปดาห์ที่สิบสองเทศกาลธรรมดานี้ เราก็อ่านบทอ่านหนึ่งที่หนึ่งนั้นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ก็คือเมื่อพระเป็นเจ้าบอกให้อับรามออกจากบ้านเกิดเมืองนอนและไปที่ที่พระองค์จะชี้ให้ว่าเขาควรจะอยู่ที่ไหนเขาเอาหลานไปด้วยคนหนึ่งชื่อโลท แล้วก็ ตอนแรกๆก็อยู่ด้วยกันอย่างผาสุกต่อมาก็เกิดปัญหาระหว่างคนเลี้ยงสัตว์ของอับราฮัมและของโลท อับราฮัมจึงพูดว่าเราอย่าวิวาทกันเลย อย่าให้คนเลี้ยงสัตว์ของหลานและของเราวิวาทกัน หลังจากที่แยกกันอยู่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมว่าพระองค์จะให้แผ่นดินกว้างใหญ่ทั้งหมดนี้แก่ท่าน และลูกหลานตลอดไป และจะให้ท่านมีลูกหลานมากมาย ในมหาลาภแปดประการพระเยซูเจ้าได้แสดงให้เห็นดินแดนพระสัญญาแท้จริงก็คือพระราชัยของพระเป็นเจ้าไงล่ะพี่น้อง สุภวรสารวันนี้นั้นเราเห็นพระเยซูเจ้าสอนเราให้ลืมตาดูว่า ของศักดิ์สิทธิ์นั้นมีคุณค่ายิ่ง จึงไม่ควรโยนให้สุนัขหรือสุกร ของศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ก็คือความเชื่อพระพรและพระราชทานของพระเป็นเจ้า เราไม่ควรแลกสิ่งนี้กับสิ่งที่ไร้ค่าทั้งหมดในโลก มันไม่แตกต่างจากการที่เอาดวงอาทิตย์ไปแลกกับแสงเทียน แลกกับเทียนหนึ่งเล่ม ไม่คุ้มกันเลย พระองค์ยังสอนเราให้ควบคุมบังคับตนเอง ให้อยู่ในร่องในรอยแห่งความรอดคือ ให้เราเข้าทางประตูแคบ เพราะคนจำนวนน้อยเข้าไป ส่วนประตูที่นำไปสู่ความหายนะนั้นกว้างใหญ่ไพศาล และมีคนจำนวนมากเข้าไป เราคงจำได้ว่านักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูนั้นพระสันตะปาปาได้แต่งตั้งให้เป็น นักปราชญ์ ก็เพราะท่านได้พบทางแคบสำหรับไปสวรรค์ และท่านได้เลือกทางนั้น ทำให้ท่านได้มี บทบาทในสำคัญในพระศาสนาจักรก็คือ ทางแคบนั้นล่ะเป็นทางที่ มนุษย์เราหลายคน ไม่อยากจะเข้า เพราะเห็นว่าลำบาก แต่ว่าเป็นทางที่นำไปสู่ความรอดจริงไหมครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์